สวัสดีครับ ดิก Faceter TV วันนี้ ผมจะมารีวิว มาตัวเกมหอยโอ้เกมนารูโตะครับ เป็นเวอร์ชั่นสร้าง เวอร์ชันเขาสร้างเองครับ โดยช่องคนสร้างคือแซนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ แซนเกมเมอร์ทีวีจะผมแปะลิงก์ให้ครับ ส่วนอันนี้เป็นตัว beta เอ้ย beta beta ล่ะ พอดีว่าผมคือตัวแทนที่จะมาเป็นคนรีวิวตัว beta beta นี้ครับผม มันเราดูดิครับ ผมจะรีวิวเป็นเทปกิจจัดตู้เลยครับ แม่
Oh my God!
กดตรงไหนวะ เฮ้ยโอ้ ไม่แล้วครับ โอ้ยฝนตก ฝนตกนานจังวะ ทุกคนครับ เมื่อกี้ฝนก็ได้หยุดตกไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ ผมมันมาเริ่มรีวิวต่อเลยดีกว่าครับ
Oh my God!
เกมนี้เป็นเกมที่เคยสร้างขึ้นมา แล้วผมก็เป็นคนถูกเลือกให้รีวิวเกมนี้ครับ ผมโคตร โชคดีครับที่ถูกรีวิวมาได้ถูกเป็นคนเลือกมาได้ครับ โชคดีโชคดีนะครับ เอาเลยรีวิวระบบโอ้ โอ้ โอ้ โอเค ออกแม่งเอาสัตว์กูล้อเล่น เครดิตไม่ต้องดู นุนเดิลโอ้โอ้เอาเอาเอา กูตีนเอา ได้ กูเล่นก็เล่นวะ โอ้ โอเค เอาเอาไม่นะพี่เกกู พี่เก เชี่ยเอ้าทำไมกดตัวไม่ได้วะพี่เกกูพี่เก พี่เก โอ้อะไรวะทำไมตัวอื่นมันเลือกได้อะไอพี่เกกูกดไม่ได้โอ้ เกกู ได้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 กูเลือกตัวอื่นไม่ได้วะกูเล่นดาร์กเวเดอร์ ดาร์กเวเดอร์ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ เฮ้ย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 มาสค์ไรเดอร์ ยัดเข้ มาสค์ไรเดอร์กีโอ สัตว์ จึงจะเลยเอาเลย มาสค์ไรเดอร์ ตัวสุดท้ายตัวอะไรดีวะ โคตรเท่ๆโหดๆเท่ๆโหดๆโหดๆเท่ๆจับจับจะกรีดเลย ซุยซุย โอ้ยเหี้ย โอ้อ้ออ้อ อ้อหัวงู หน้ากากแตก ไอ้เหี้ยตาขาวตาม่วงไอ้สัตว์เอาตัวอะไรดีวะ นินจาลาว เยเคต้องดีดิวะ มาเริ่มเลย
กดการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน
โอเค ไม่รู้ไล่เหี้ยไอสัตว์เมื่อกี้เกมเริ่มปุ๊บกูหลุดอู้อู้อู้ดาร์คเวเดอร์สัตว์ เกี้ยวกูเกี้ยว เหี้ยเกี้ยวเรืองแสง โอ้ยดาร์กเวเดอร์กูกากจังวะ โอ้เป็นไรดาร์กเวเดอร์โอ้ ดำไอ้เหี้ยโอ้ เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลูกน้องกูเชี่ยเชี่ยยังเอาเหี้ยลูกน้องกู อ๋ออ๋ออ๋อ อ้าวไอ้สัตว์ เอากูโดนเหี้ยเลยวะทุกคน เฮ้ยดาร์กเวเดอร์กูเกิดใหม่เลย กากจัดไอ้เหี้ยไม่หนูเลย เอ้าดาร์กเวเดอร์อยู่ดีๆก็โดนตีครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ดาร์โอ้โอ้ดาร์กเวเดอร์ดาร์กเวเดอร์ดาร์กเวเดอร์โอ้อู้อู้อู้โหดจัด นี่อู้อู้ อู้ อู้ ดาร์กเวเดอร์โคตรปีศาจ อู้ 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 อู้เด้อโว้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 ย ดาร์กเวเดอร์ไอ้เหี้ยกูกำลังพูดเลย โอ้โห โอ้ยสัตว์กูตายเฉย เอ้ยกูดู map ดิเฮ้ยเกมตีป้อมไอสัตว์ ROV ไอ้เหี้ย ROV ทุกคน ROV ROV ทุกคน ROV เหี้ยดอกเอา เหี้ย อุ้ยตัวกากไอ้สัตว์ดาร์กเวเดอร์ไอ้สัตว์กากชิบหาย ไม่โหดเหมือนเจ้าเกี้ยวเรืองแสงมึงเดินเนี่ยโอ้โหเกี้ยวเรืองแสงโป้งเป้งโป้งเป้งเลยนะมึง เอา อะไร โอเคไม่หลุดนะไม่อย่ามาหลุดไอ้สัตว์ เจอแน่เชี่ย ตีป้อมตีป้อม ตีป้อม มันเหมือน ROV ไหม minimap เอ้า มันมี ulti เฮ้ยมันมี ulti กูไม่มี ulti เอ้ยเอาดาร์กเวเดอร์กูไอ้เหี้ย ดาร์กเวเดอร์กูทำอะไร
Oh my God!
เฮ้ยไอ้เกียนไอ้เกียนไอ้เกียนไอ้เหี้ยกูไม่มี ulti เฮ้ย เฮ้ยทำไมเวลกูตกจังวะ กูโคตรกากเลยเวล3คนอื่นเวล9หมดละ โอ้โห เอา เนี่ย โอ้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 มันมี ulti กันหมดแล้วยกเว้นกู โอ้มันบุกบ้านกูอุ้ยเหี้ยดูไอ้ฮัไอ้เหี้ยโป ดาร์คเวเดอร์กูไอ้สัตว์ โคตรปีศาจไอ้เหี้ยดาร์กเวเดอร์กู กากเลยเหี้ยจากโหดเนี่ยเป็นไอ้ขี้กากมึงเลิกตีกูดิโอ้ย โอ้ยสัตว์เลิก อ้อ อ้อเหี้ยอ้อเหี้ยอะไรเร็วทีไอ้สัตว์โอ้ อ้าวสัตว์ ไอ้เหี้ยกูเวล4กูยังไม่มีเลยเหี้ย ได้เกิดมาฆ่าแง่ไม่รู้ซะแล้วคือใครไอ้สัตว์มึงเวล5กูเวล4กูใส่ได้หมดไอ้เหี้ยเอาดิ เอา กูโดนอะไรเอา เย้ย นี่โอ้โห ulti ดาร์กเวเดอร์โคตรปีศาจโอ้โหบินอวกาศเลยทุกคน โอ้โห บินเป็นอวกาศเลยเวลกูไม่ขึ้นไอ้สัตว์ บินเป็นอวกาศเลยทุกคนโคตรโหดนี่เก็บหมดตี้ อย่ามาลัดคลิปกู กูจะเอาเวล กับฮิวก่อนกูมา ไอ้เหี้ยฮิวสแปมเลยทุกคน สแปมฮิวเลยเหี้ย หมดเกิน
Oh my God!
ดูเราปล่อยให้ลูกน้องเราเล่นเว้ย ตัวกินช่างแม่งตัวกินอย่าหิวไอ้สัตว์ เออมันมาเฮ้ยโอ้ยดาร์ควีเดอร์ศาสตร์ นี่ ulti มึงทำอะไรได้บ้าง ไอ้เหี้ยขี้กากสัตว์ เหี้ยกากจังวะ ไอ้เหี้ยมันกากจังวะไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ยมันทำอะไรมันไม่ได้เลยเหี้ยทำอะไรมันไม่ได้เลยเหี้ย นี่โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอา ไอ้เหี้ยกูกากจังวะ ไอ้เหี้ยตัวเป็นโคตรกากไอ้สัตว์กูตายแปดนะไอ้เหี้ย โอ้ดูมันโอ้โหดูมันไอ้เหี้ยไอ้เกียน ไอ้เกียนแม่งเกียนไอ้สัตว์ ตายแน่ ตายแน่ กูจะฆ่ามึง อ้าว โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์โป โป โอ้ ไอ้เหี้ยมันตีบ้านกูได้สัตว์แม่ง อีกโอ้ไอ้เหี้ยกากกาก สัตว์กาก กากชิบหายโอ้กากกาก สัตว์กาก กากกากกากเหี้ยขี้โกงขี้โกงเหี้ย แล้วผมสรุปนะครับ ผมจะมาสรุปว่า ระบบเกมเกียร์ใช้ได้ +1โอ้โห มีป้อม RV +2มีดาร์กวีเดอร์ +3ตอนนี้ มี6คะแนนคะแนนเต็ม10ครับทุกคน
Oh my God!
3ตอนนี้6-10แล้วแล้วคะแนนที่เหลือล่ะ1ไอ้เหี้ยตัวขี้โกงชิบหาย -10ไม่มีใครยะลบ9 9 9 9 9 9 9 9 9เกมเล่นยาก โอ้โห ตบกูทีเดียวตาย-9 ล้าน และก็ อัดคลิปแต่ละทีคลิปหลุด +90เป็นไงเป็นไง ผลสรุปคะแนน ขอบคุณที่รับชมจนจบครับโอ้โหแต่คลิปเพียมากไม่เพียดิหนุกมากครับดีดกรี๊ดเลย คือตัวเบต้าตัว เกมเบต้าเกมตัวเบต้าครับของ Z Gamer TV ก็รีวิวกับเป็นเทสที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกับผมจะกลับเรื่องที่เรียบร้อยแล้วครับเบรคคัส
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ตอบทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อกฎการนั่งกินโต๊ะจีนเป็นเพื่อนผีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web ก็ได้ติดต่อกลับมาว่า จะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15นาทีข้างหน้า